สวัสดีครับ กลับพบผมอีกครั้งนึงครับ กับแพ็คนี้เลย ได้รับนักเตะหนึ่งคนสุ่มจากนักเตะ World Legend แล้วก็ยุโรป Legend ครับ ครั้งนี้มาแก้ตัว ห้า ชุดเลยครับ ครั้งแรกเติมไป หนึ่ง ชุด เป็น ไอ ดี ผมเอง ได้ฟาวเลอร์ ครั้งนี้เป็น ไอ ดี น้องมอสครับ ห้า ชุดครับ น้องมอสบอกจัดไป ขอเปิดไล่ดวงไปก่อนนะ อืม อืม เคฮิวครับผม เปิดไล่ดวงไปก่อนนะ เปิดไล่ดวง อืม โกเมสครับ มันจะมีริวัลโด จะมียาฟสตัมไม่ออกมาไหมเนี่ย แม่งออกแต่ตำนาน คือแบบ รูปข้างหลังนี่คือยุโรปเลยนะ แต่ออกตำนานบ่อยกว่ายุโรป จะตุนผมหรือเปล่า อืม อย่าตุนผมนะ ริวัลโดตัวหนึ่งมานี่เรื่องเงียบเลยฮะ เรื่องเงียบ อื้อหือ อื้อหือ ตัวประจำ โอเคครับ โอ้ แต่ก่อนมีแลกเชลฟรี มึงออกมาเลยเหรอ โอ้โห บาเลซี่ครับ โอลิเวอร์คานเนี่ย เชอร์ลิงแฮมครับ ตอยคอฟ โคตรเจ๊งฮะ <sighs> น้องมอสกู เติมแพ็คสเต็ปดีๆอยู่แล้วไม่ชอบ ไม่เป็นไรครับ ก็เศร้าๆนะ คลิปนี้ <laughs> อย่างกุยเลย เฉาฉุยชิบหายเลยฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ